โครงการนี้เกิดขึ้นจากว่าประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราก็รู้ว่ามีพื้นฐานทางด้านอาหารเป็นหลัก เราเป็นฐานของเกษตร ผู้ประกอบการก็ต้องมีความประสงค์ที่จะต้องขายผ่านช่องทางอย่างเช่น Modern Trade หรือ Hyper Trade ต่างๆ บางท่านอาจจะถึงการส่งออกด้วยซ้ำกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมถึงทำโครงการนี้มา เพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการเนี่ยเพื่อเตรียมพร้อมสู่กระบวนการรับรองมาตรฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เราจะเข้าไปตรวจสอบทุกด้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระหว่างประมาณ แปดถึงสิบ man day เพื่อจะบอกว่าคุณต้องไปปรับปรุงหรือแก้ไขในในส่วนไหนนะคะ และสุดท้ายเราก็จะมี internal audit ให้ว่าเนี่ยคุณน่าจะผ่านแล้วล่ะ คุณพร้อมที่จะยื่นกับมาตรฐานที่คุณต้องการแล้ว ปัญหาที่เราเจอก็คือผู้ประกอบการเนี่ยพอที่ปรึกษาบอกว่าให้ปรับเปลี่ยน เขาอาจจะไม่มีความพร้อมในการปรับเปลี่ยนทันที ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องเงินทุน เพราะว่าที่ปรับเปลี่ยนต้องมีเงินทุน อันที่สองคือสมมติว่ามันมีออเดอร์ใหญ่กับผู้ประกอบการมา เรื่องนี้ขอพักไว้ก่อน พอมาปีเนี้ยค่ะ เราก็ทำหลักสูตรนี้ให้มันเข้มข้นขึ้น ต้องขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆเนี่ย สถานการณ์อย่างเงี้ยกรมก็ต้องปรับวิถีโดยเฉพาะกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเกษตรอุตสาหกรรมอยู่แล้ว เดิมเนี่ยเรามุ่งว่ามาตรฐานเนี่ยเราคิดว่าปีหนึ่งเราต้องการมีประมาณสัก สี่ร้อย สถานประกอบการ ปีนี้เราก็อาจจะลดจำนวนลงเอางบประมาณเนี่ยไปปรับเปลี่ยนในการที่จะพัฒนาผู้ประกอบการด้านอื่นๆแทนอย่างเช่น Precision Farm Smart Farm ในการที่จะผลิตสินค้าเกษตรอุตสาหกรรม ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าจริงๆเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ทุกคนก็ได้รับความเดือดร้อนหมด แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องเอ่อใช้วิธีเนี้ยในช่วงเวลาเนี้ยว่าเป็นช่วงที่เราต้องมีการพักฟื้นตัวเอง แล้วก็บ่มเพาะ ซึ่งตอนนี้ก็มีบทวิเคราะห์มันเรียบร้อยแล้วว่า ธุรกิจอย่างอื่นเนี่ยอาจจะล้มหายตายจากไป แต่ของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบน้อยกว่าคนอื่นอื่นๆ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นอ่ะคนต้องรับประทานอาหาร คนต้องใช้สินค้าเกษตร ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ประกอบการนะคะ ที่ ให้ความไว้วางใจกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศชาติ ร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ขอบคุณแรงกายและแรงใจที่ทำให้โครงการเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แม้กระทั่งช่วงโควิด น่าจะมีปัญหา แต่เราก็ไม่มีปัญหา เราสามารถทำให้โครงการจบสมบูรณ์ได้ตามวัตถุประสงค์ และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จใน ธุรกิจต่อๆไปนะคะและธุรกิจนี้ขอให้ท่านแบ่งปันให้แก่คนอื่นๆด้วยขอบคุณค่ะ
ปัจจุบันโรงงาน เจ ซี นะคะ เป็นโรงงานรับจ้างผลิตค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ตั้งแต่ชนิดผงนะคะ เป็นทั้งเครื่องดื่มชงดื่ม แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เป็นเม็ดแท็บเล็ต เป็นแคปซูล หรือเป็นเม็ดฟูเราก็สามารถทำได้ค่ะ
เราทำผลิตภัณฑ์เนี่ยเพื่อที่จะเสิร์ฟทางด้านคลินิกก่อนนะคะ ทางด้านปรึกษาคลินิกเนี่ยค่ะโดยที่คุณหมออาจจะเป็นคน request ว่าต้องการอะไรบ้างในครีมที่เราทำณเวลานั้นนะคะ
บริษัท Global ของเรานะคะเป็นบริษัทผู้ผลิตนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเวชสำอางนะคะที่ครบวงจรนะคะของเราก็คือจะมีตั้งแต่เริ่มต้นนะคะก็คือมีทีมวิจัยและพัฒนาสูตรนะคะจนกระทั่งไปถึงกระบวนการของการการตลาด
ปัจจุบันบริษัท ซี จี เอ ทำเกี่ยวกับกลุ่มอุตสาหกรรม แพคเกจิ้ง ครับ เรามีการทำสินค้า โอ อี เอ็ม ต่อเนื่องมาเป็นห้างสรรพสินค้าในกลุ่ม คอน sumer พวกกลุ่มเสื้อฝนนะครับ แล้วก็เรากำลังพัฒนาสินค้าเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ณปัจจุบันครับ
ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นผ่านการวิจัยและพัฒนาสูตรโดยเภสัชกร เพื่อที่จะการันตีว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาตรฐาน มีประสิทธิภาพใช้แล้วสามารถที่จะใช้ในการป้องกันและรักษาสุขภาวะที่ดีให้กับลูกค้าของเราได้
รู้สึกเหมือนได้พี่เลี้ยงค่ะ ก็ตอนแรกเราก็อาจจะเหมือนหลับตาเดินเนาะไม่มีคนนำทางของเราไปแต่ณเวลานี้เนี่ยค่ะมีเอ่อเรียกว่ามาคน มี guideline มี step ให้เราเดินทีละขั้นจนไปถึงประสบความสำเร็จได้ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเราลองผิดลองถูกทำมาตรฐาน จี เอ็ม พี ด้วยทีมงานของเราเองอะค่ะ พอเราทำก็มีผิดบ้างถูกบ้างอย่างเงี้ยค่ะ จากระบบต่างๆที่อาจารย์แนะนำอะค่ะ ก็จะสามารถทำให้เราอะเอ่อ เอ่อสืบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอนตั้งแต่ในกระบวนการในไลน์ผลิตคลังสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ การจัดเก็บ first in first out อย่างเงี้ยใช้ได้จริง ได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆค่ะ
เราได้รับการให้ความรู้นะคะ แล้วก็เข้ามาฝึกในเรื่องของแนวคิดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการรักษามาตรฐาน และการยกระดับมาตรฐานให้เป็น เอฟ เอส เอส ซี สองหมื่นสองพัน เวอร์ชันห้า ซึ่งถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ยากสำหรับ เอส เอ็ม อี อย่างเราเหมือนกันนะคะ
เดิมทีเดียวเราทราบเกี่ยวกับ S-Curve เป็นระบบ medical device นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ทั่วทั่วไปแล้วรัฐบาลก็สนับสนุนให้ผู้ประกอบการทำกิจกรรมใหม่ๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มอุตสาหกรรมที่กำลังพัฒนา เราก็ได้ศึกษาแล้วก็สนใจว่าเป็นสินค้ากลุ่มใหม่ที่ทาง ผู้ประกอบการควรจะต้องมาพัฒนาในกลุ่มนี้มากขึ้นนะฮะ เราก็เลยต้องมาศึกษาเกี่ยวกับตัวระบบ ระบบที่สำคัญของงานนี้ก็คือ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า ซึ่งถ้าเราได้งานระบบนี้สมบูรณ์นี่นะฮะ ก็จะทำให้เราสามารถจะมีการขายต ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์เพิ่มขึ้นนะฮะในหมวดนี้จะมีกลุ่มอุปกรณ์ที่น่าสนใจหลายตัวและสามารถจะขยับขยายการทำธุรกิจเพิ่มเติมได้อย่างอย่างมากมายครับ
ก็หลังจากที่เราได้เข้าร่วมโครงการนะคะ เราก็ได้รับประโยชน์มากมายนะคะ ในการจัดทำระบบของตัว ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะคะ เมื่อเรา apply ตัวระบบนะคะ เข้ามาใช้ในองค์กรนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็คือปัจจัยภายในองค์กรเราได้ประสิทธิภาพทางด้านการทำงานที่ดีขึ้นนะคะ ลดปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาข้อผิดพลาดต่างๆนะคะ จากการทำงานแผนกต่างๆนะคะ จะมีตัว เค พี ไอ มาวัดผลในตัวของระบบด้วยนะคะ รวมถึงเมื่อปัญหาต่างๆในองค์กรลดลงแล้วนะคะ ก็ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานสู่ลูกค้าของเราดีขึ้นนะคะ เมื่อลูกค้าของเราพอใจนะคะ เราก็ทำให้ยอดขายของเราดีขึ้นตามมาด้วยค่ะ
ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ที่ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญที่มาให้คำปรึกษาแนะนำถึงโรงงานเลย แล้วก็อยู่กับเราจำนวนหลายวันเลยทีเดียวนะคะ จนกระทั่งที่สามารถที่จะทำให้เรานั้นบ่มเพาะตัวเองแล้วก็เพิ่มมาตรฐานในการผลิต นั่นหมายความว่าขณะนี้เราพร้อมแล้วสำหรับการผลิตสินค้าเพื่อจะส่งออกไปจำหน่ายได้ทั่วโลกแล้วนะคะ
สุดท้ายนี้ทางบริษัท ซี จี เอ ขอขอบคุณกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้การสนับสนุนในการจัดทำระบบ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า เป็นอย่างดี และหวังว่าจะได้ให้การสนับสนุนต่อเนื่องกับผู้ประกอบการรายอื่นๆต่อเนื่องไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ทาง Global ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทางทางกองนะคะ เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ทำให้ทางบริษัทได้พัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้เราเปิดตลาดนะคะ สู่ตลาดโลกได้มากยิ่งขึ้น ตลาดของอาเซียนนะคะ ก็ทำให้ยอดขายของเราโตขึ้นด้วยนะคะ อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการยกระดับนะคะ ผู้ประกอบการ ธุรกิจของอาหารนะคะ แล้วก็เวชสำอางไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับโลกเลยนะคะ
ทางบริษัทขอขอบคุณกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่ได้มอบโครงการดีๆให้กับทางบริษัทพฤกษา Laboratory ทำให้บริษัทได้รับการพัฒนาศักยภาพ รวมถึงได้รับรองมาตรฐาน เอเชียน จี เอ็น พี อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ยอดขายของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ช่องทางแข่งขันทางการตลาดก็กว้างขึ้น ทางลูกค้าก็เชื่อมั่นในสินค้าบริการและมาตรฐานของบริษัทมากขึ้น ขอบคุณค่ะ
ก็ในนาม เจ ซี Healthy Pro Innovation ก็ขออนุญาตขอบคุณกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ให้ทางเราได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการและได้พัฒนามาตรฐานในการผลิตนะคะ แล้วก็ยังสามารถช่วยเราอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตโควิดค่ะ ทำให้เรา เอ่อเป็นโรงงานที่มีมาตรฐานนะคะ มีเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่าย เพิ่มโอกาสธุรกิจให้กับโรงงานนะคะ ทำให้น้องๆทุกคน ไม่ได้รับผลกระทบก็ยังได้ทำงานมีงานทำนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ เพื่อช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะ หลายๆท่านหรือโรงงานอื่นๆนะคะ หรือแม้กระทั่งเราเองถ้ามีโครงการดีๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยินดีที่จะ มีโอกาสอยากจะเข้าร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ